สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Mother&Care Onair คู่มือแม่ดูแลลูกรัก เรามีนัดกันทุกเช้าวันอาทิตย์ทาง Mango ที วี กับฝันเช่นเคยนะคะ วันนี้รายการของเรายังเต็มไปด้วยเรื่องราวการเลี้ยงดูลูกน้อยและสาระดีๆสำหรับคุณแม่ จะเป็นอะไรบ้างไปติดตามไฮไลท์ของวันนี้กันเลยค่ะ
เด็กที่เริ่มปฏิเสธได้แล้วเนี่ยนะคะก็คือเด็กที่เริ่มรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีอิทธิพลยังไงกับคนรอบข้าง
ผู้ใหญ่เป็นต้นแบบที่ไม่ดีอย่างเช่นลงโทษด้วยการตีพวกนี้เป็นต้นแบบให้เด็กเกิดความแตกแยก
เนื่องจากเขาเป็นลูกคนเดียวก็อย่างที่บอกก็คือว่าจะค่อนข้างกลัวเขาว่าเอาแต่ตามเอาแต่ใจก็คือจะสอนด้วยเหตุด้วยผลว่าหนูทำอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะอะไรไม่ใช่ว่าไม่อย่าหยุด
เมื่อถึงจุดตัดสินใจของครอบครัวนี้นะคะว่าเอาละจะใช้โฮมสกูลสำหรับลูกของเราทั้งสองคน
สิ่งแรกก็คือคงต้องกล้าก่อน กล้าที่จะตัดสินใจ
พบกับช่วงแรกของรายการเช่นเคยกับช่วง Story of Love ซึ่งมีครอบครัวที่จะมาเล่าถึงประสบการณ์การสร้างครอบครัว และการเลี้ยงลูกมาแชร์กันนะคะ ครอบครัวที่แสนจะน่ารักของน้องพราวรออยู่แล้ว ไปติดตามกันได้กับช่วง Story of Love ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้พบกับครอบครัวของน้องพาวผมกด
คุณแม่หยินค่ะ
เรารู้จักกันมา ยี่สิบ ปีได้ครับ
ตอนนั้นก็เป็นเพื่อนกันธรรมดา
แล้วกลับมาเจออีกทีตอนเพื่อนรับปริญญาโทผมไปถ่ายรูปส่วนหญิงเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่งก็คือเลยได้กลับมารู้จักกันก็คุยกันแล้วก็ชอบไลฟ์สไตล์เดียวกันก็คือชอบเที่ยวเดินป่า
ช่วงนั้นเราก็จะมีการนัดออกไปเที่ยวเดินป่า ตะลุยตามเทือกเขาเราไปหลายๆที่ค่ะ
หลายๆที่
แล้วก็ความลำบากมันก็ทำให้เราเรียนรู้นิสัยของกันและกันกฎเขาเป็นผู้ชายที่ง่ายๆ แล้วก็ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ เขาทุ่มเทให้กับครอบครัวมากๆอะค่ะ ทุกอย่างที่อะไรที่เพื่อครอบครัวเราเขาทำให้
เขาเป็นคนที่ทำอะไรตั้งใจครับสมมติจะทำอะไรสักอย่างก็คือหาข้อมูลแล้วก็ดู ดูข้อดีข้อเสียแล้วก็ลงมือทำ
คือเขาเป็นคนพูดไม่เก่ง แล้วก็เป็นคนที่ ไม่
พูดตรง
พูดตรง แล้วก็คือบางทีไม่สนใจเลยว่าแบบว่าสิ่งที่เขาพูดอาจจะมีกระทบความรู้สึกอะไรเราบ้างอะค่ะ
พูดแล้วทำให้เขาเสียใจอย่างนี้ก็คือปรับตัวคุยกันคุยด้วยเหตุด้วยผลว่าไม่ชอบอย่างนี้ไม่ชอบเพราะอะไรก็คือปรับตัวให้ก่อนที่จะแต่งงานกัน
แรกๆเราก็ยังแบบว่าวางฟอร์มไงว่าเราไม่ไม่บอก แต่พอไม่บอกแล้วมันไม่แก้ <laughs> พอไม่แก้เราก็เลยต้องคุยว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเราไม่ชอบนะ สิ่งที่เขาทำคือหลังๆก็คือทันทีที่เขาทำสิ่งที่เราไม่ชอบเราจะพูดเลยว่าอย่างเงี้ยคุณทำแล้วเราไม่ชอบ
เรื่องราวของครอบครัวนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นค่ะ ยังมีอุปสรรคและเหตุการณ์อะไรให้ติดตามกันต่ออีกนะคะ ส่วนช่วงนี้ไปติดตามสาระความรู้เกี่ยวกับเมนูของคุณแม่ตั้งครรภ์ที่ต้องใส่ใจไม่น้อย เพราะลูกน้อยในครรภ์เติบโตได้จากอาหารทุกคำที่คุณแม่รับประทาน ในช่วง New Mom เรียนรู้สู่การเป็นแม่ค่ะ
สำหรับอาหารของคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ ก็คือทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ ให้ครบทั้งห้าหมู่ แล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ วันละประมาณ แปดถึงสิบ แก้วนะคะ สิ่งที่จะต้องทานเพิ่มก็อาจจะเป็นนมนะคะ ก็แนะนำให้ทานประมาณวันละ หนึ่งถึงสอง แก้ว จริงๆนมก็คือโปรตีนนั่นเองนะคะ ในคนท้องเนี่ยอาจจะมีความต้องการที่จะใช้โปรตีนมากขึ้น ก็อาจจะเน้นอาหารที่เป็นโปรตีนมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้แปลว่าให้ไปลดอาหารประเภทอื่นนะคะ อาหารพวกโปรตีนก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์นะคะ ไข่นมนะคะ ในส่วนของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็ยังต้องทานอยู่นะคะ บางคนกลัวอ้วนไม่ยอมทานข้าว ซึ่งอันนี้ก็อาจจะไม่ถูกต้องนะคะ จริงๆสารอาหารที่สำคัญก็อย่างที่ได้ต่อก็คือว่าจะต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ ทุกอย่างเนี่ยมีส่วนสำคัญในการพัฒนาทารกนะคะ แต่ว่าโอเคอาจจะมีบางอย่างที่ที่เป็นสิ่งที่จำเป็นมากเป็นพิเศษนะคะ ก็จะยกตัวอย่างให้ฟัง สามสี่ อย่าง อย่างแรกก็คือ folic acid นะคะ ซึ่ง folic acid เนี่ยจะเป็นส่วนประกอบของ การพัฒนาสมองของเด็กในท้องนะคะ รวมทั้งช่วยสร้างเม็ดเลือดด้วยนะคะ ตัว folic acid เนี่ยก็จะอยู่ในอาหารประเภทที่เป็นพวกผักผลไม้ทั่วๆไปนะคะ เช่นพวกส้มอย่างเงี้ยนะคะ เป็นผลไม้บ้านเราเนี่ยหาได้ง่ายอยู่แล้วนะคะ อย่างที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มของธาตุเหล็กนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นในคนตั้งครรภ์เนื่องจากว่าจะต้องมีการสร้างเลือดมากขึ้นในร่างกายเพื่อไปเลี้ยงคุณแม่ด้วยเลี้ยงลูกด้วยนะคะ โดยทั่วไปธาตุเหล็กก็จะอยู่ในเรื่องของผักใบเขียวนะคะ หรือว่าอาหารทะเลนะคะ ซึ่งถึงแม้ว่าเราทานอาหารเพียงพอยังไงเนี่ยเขาก็พบว่าในหญิงตั้งครรภ์เนี่ยมันธาตุเหล็กเนี่ยไม่เพียงพอจากอาหารที่รับประทาน ส่วนใหญ่แล้วถ้าคุณแม่ไปฝากครรภ์คุณหมอก็จะให้ยาบำรุงเลือดมาทาน ซึ่งในยาบำรุงเลือดเนี่ยก็จะมีธาตุเหล็กเป็นส่วนผสมหลัก ถัดมาก็คือแคลเซียมนะคะ แคลเซียมก็จะเป็นตัวที่ช่วยสร้างกระดูกแล้วก็ฟันของทารกนะคะ อาหารที่มีแคลเซียมสูงก็คือนมนะคะ หรือว่าปลาตัวเล็กตัวน้อยนะคะ หรือว่าพวกกลุ่มของชีสเนยเป็นต้นนะคะ ซึ่งตัวแคลเซียมเนี่ยถ้าเราทานไม่ได้จริงๆ เช่นบางคนอาจจะทานนมไม่ได้นะคะ คุณหมอก็อาจจะให้เป็นแคลเซียมเม็ดเสริมให้นะคะ ก็จะช่วย ไปบำรุงกระดูกแล้วก็ฟันของทารกในครรภ์นะคะสำหรับการปรับพฤติกรรมการทานอาหารของคุณแม่นะคะ ต้องบอกว่า ต้องคิดมากขึ้นเวลาที่จะรับประทานนะคะคนท้องส่วนใหญ่จะรู้สึกว่าเอ๊ะเรามีสองคนในคนเดียวเราต้องกินเป็นสองเท่าจริงๆเราไม่ใช่นะคะก็ต้องเปลี่ยนความคิดว่าไม่ใช่กินเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าแต่ว่าต้องกินให้มีคุณภาพเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่านะคะก็คือต้องเลือกการทานอาหารให้มากขึ้นนะคะ เวลาที่เราไปซื้ออาหารรับประทานเนี่ยจะต้องอ่านฉลากอาหารนิดนึงมีส่วนประกอบของอะไรบ้างมีสิ่งที่จำเป็นสำหรับร่างกายเราหรือเปล่านะคะแล้วก็ประเภทของอาหารที่ทานก็จะต้องเลือกมากขึ้นบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นของที่ชอบก็คงต้องคงต้องทานบ้างถ้ามีประโยชน์กับร่างกายนะคะ ก็สำหรับอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงในหญิงตั้งครรภ์นะคะทั่วๆไปที่ทราบก็คืออะไรก็ช่างที่กินแล้วเป็นอันตรายกับลูกนะคะอันดับแรกอย่างเช่นแอลกอฮอล์นะคะกลุ่มของคาเฟอีนนะคะไม่ว่าจะเป็นกาแฟ นะคะชาเขียวนะคะพวกนี้ก็มีคาเฟอีนด้วยนะคะหรือว่าน้ำอัดลมบางอันก็จะมีคาเฟอีนนะคะอันนี้ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงคือจริงๆแล้วถามว่ามันเป็นอันตรายไหมขึ้นอยู่กับปริมาณที่ได้รับ ถ้าบางคนทานเล็กน้อยนิดหน่อยเนี่ยก็ อาจจะไม่ได้เป็นอันตรายแต่ว่าก็ไม่เกิดประโยชน์กับร่างกายนะคะก็ไม่แนะนำให้ทานขณะที่ตั้งครรภ์นะคะก็สำหรับเรื่องของการรับประทานอาหารในหญิงตั้งครรภ์นะคะก็ แนะนำง่ายๆก็คือให้คิดเยอะๆก่อนรับประทานนะคะแล้วก็อย่าตามใจปากมากนะแล้วก็ระวังเรื่องของประเภทอาหารที่ทานนะคะแล้วก็เรื่องของน้ำหนักตัวเยอะๆนะคะก็จะช่วยให้การตั้งครรภ์เนี่ยผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วก็ ปัญหาหรือภาวะแทรกซ้อนต่างๆเนี่ยก็จะน้อยลงนะคะรวมทั้งเราก็จะมีลูกที่แข็งแรงแล้วก็หลังคลอดก็มีรูปร่างที่สวยเหมือนเดิมด้วยนะคะ
อาหารที่คุณแม่รับประทานนั้นส่งผลต่อลูกน้อยในครรภ์ทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งอาหารบางชนิดอาจทำอันตรายต่อลูกน้อย และส่งผลต่อคุณแม่ได้ค่ะ วันนี้เรามีตัวอย่างอาหารที่ควรหลีกเลี่ยง หรือทานแต่เพียงน้อยมาบอกกันค่ะ ส้มตำไม่ถึงกับต้องห้ามทานนะคะ แต่ควรเลือกที่มีวัตถุดิบสะอาด ที่ให้เลี่ยงหมายถึงส้มตำริมทางค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่จะใส่ผงชูรสมาก เครื่องปรุงต่างๆอาจไม่สะอาดพอ จะทำให้เกิดอาการท้องร่วงได้ค่ะ หน่อไม้ โดยเฉพาะหน่อไม้ปี๊บ เพราะหากมีกระบวนการผลิตที่ไม่ถูกหลัก จะทำให้เกิดสารพิษปนเปื้อนในหน่อไม้ได้ค่ะ ซึ่งจะส่งผลกระทบอันตรายถึงชีวิตได้เลยล่ะค่ะ เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน จำพวกกาแฟ น้ำอัดลม เครื่องดื่มชูกำลัง หากอยากดื่มน้ำ แนะนำว่าเป็นน้ำสมุนไพรแทนจะดีกว่าค่ะ